คุณพ่อผมเป็นคนแรกของโลก ปัจจุบันนี้ตะโขงในประเทศไทยนี้ก็ไม่พบเจอแล้ว
ประมาณ200ตัวเลยนะที่ใกล้จะสูญพันธุ์อยู่ที่นี่200ตัว
ครับ เราตั้งใจเพาะเพื่อการอนุรักษ์
นี่
น้อยคนที่จะได้อุ้มตะโขง
เอาละค่ะตัวสุดท้ายนะคะตอนนี้ เฮ้ย สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยวันนี้นะคะเราอยู่กันแถวกำแพงแสนที่จังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้นะคะโบลิ่งจะพาทุกคนมาดูสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งใกล้จะสูญพันธุ์แล้วแล้วก็หาดูได้ยากมากๆตามธรรมชาตินั่นก็คือตะโขงนั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยของเราเนี่ยมีฟาร์มที่สามารถเพาะพันธุ์ตะโขงได้ด้วยและที่สำคัญคือเป็นฟาร์มไม่กี่แห่งบนโลกใบนี้ค่ะที่สามารถเพาะพันธุ์เขาได้เองจริงๆและตอนนี้นะคะโบลิ่งอยู่กับพี่เจ้าของฟาร์มเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะพี่ปัญญา
สวัสดีครับ
นี่ปัญญาฟาร์มที่นี่มีประมาณกี่ตัวคะที่เราเลี้ยงเอาไว้
ตะโขงทั้งพ่อแม่พันธุ์และลูกที่เราเพาะได้ก็รวมๆ200ตัว
ค่ะ ค่ะ ทำไมมันใกล้สูญพันธุ์คะมันก็ดูแบบออกลูกออกหลานนะคะพี่ปัญญา
คือจริงๆแล้วตะโขงนี่เป็นสัตว์ขี้อาย นะแล้วก็ขี้กลัวเวลาเขาขึ้นมาวางไข่
ค่ะ
สัตว์อื่นก็จะมาขโมยกินไข่เขากรณีที่มีคนไปเก็บไข่หรือเก็บลูกตะโขงพ่อแม่เขาก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาปกป้องอันตรายได้เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ขี้กลัวขี้อายไม่เหมือนน้ำจืดน้ำเค็ม
ค่ะ อ๋อ
ถ้าจระเข้น้ำจืดน้ำเค็มเราลงไปเก็บไข่เขา แม่เขาจะขึ้นมาป้องกันอันตรายให้กับไข่
ค่ะ ไหนคะจระเข้
ข้างหลังนะครับ อยู่ในคอกครับ แม่เขา
อ๋อ นี่
นี่แหละครับ จะดุร้ายเป็นพิเศษครับเพราะเขาหวงไข่หวงรังเขา
แต่ในกรณีตะโขงนี่พอเราลงไปปุ๊บแม่เขาดำน้ำหนีเลย
ค่ะ ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูตะโขงกันสบายใจได้เนอะมันน่าจะไม่เข้ามาหาเราแน่นอน
เขาไม่
น่าจะปลอดภัยแล้วเราต้องระวังอะไรเขาไหมคะ
ครับปลอดภัย ในกรณีที่เราจะไปดู
ค่ะ
ต้องเงียบเพราะว่าถ้าสมมติว่ามีเสียงดังก็จะหนีลงน้ำ
ตอนนี้ตามพี่ปัญญามาอยู่ที่ริมบ่อน้องตะโขงแล้วนะคะแต่ว่า โบลิ่งพยายามเงียบสุดแล้วนะ
เห็นไหม
แต่ไม่เห็นเขาเลยอะ
ไม่เห็นเลยฮะ
นี่คือเขาได้ยินเสียงเราเดินมาเหรอคะ
เขาใช่เขาได้ยินเสียงเดินมาเขาก็หนีลงน้ำ
นี่ เอาจริงๆประมาณนี้ปกตินี่ไหม
แต่ มีอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมโผล่ขึ้นมาเห็นจมูกไหมจมูก
ไหนคะ ขอบบ่อตรงที่เป็นมุมโค้งอะค่ะที่มีแบบก้อนๆดำๆโผล่ขึ้นมาอันนั้นคือ
อันนั้นจมูกเขา
ปลายจมูกเขา
ถัดมาเห็นสองอันขึ้นมาก็คือลูกตาเขา
บ่อนี้มีจริงๆประมาณกี่ตัวคะพี่
บอนนี้30ตัว
30
เห็นอยู่ครับ
โผล่มาให้เราเห็นแค่ตัวเดียวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูเห็นรถอาหารอันนี้คือเราเตรียมอาหารให้น้องเขาเป็นอะไรคะอันนี้
ใช่ใช่ เป็นหัวไก่จากโรงชำแหละ
หัวไก่ ปกติวันๆหนึ่งนี่เราให้อาหารน้องประมาณกี่รอบคะ
2 อาทิตย์ครั้ง
อุ้ย2 อาทิตย์ครั้ง
ครับ
มาแล้วมาแล้วมากินแล้วก็หายไปเลยอะนี่คือเขาอายอยู่ปะคะ
นะ เดี๋ยวเขาก็เริ่มงับอาหารกิน
อุ้ยตัวใหญ่มาก
เริ่มมาหลายตัวแล้ว
มาแล้วต้องต่อด้วยโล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 เร็วๆใช่ไหมเร็ว
ครับ ตัวอื่นๆเขาจะรอตัวใหญ่ขึ้นมากินแล้วถ้าเขาเห็นว่าปลอดภัยเขาก็จะ ตามมากิน
แสดงว่าจริงๆแล้วตะโขงเขามีจ่าฝูงป่ะคะ
มี ในสัตว์ตระกูลจระเข้เขาจะต้องมีจ่าฝูง
จ่าฝูงตัวที่เป็นผู้นำจะขึ้นมากินก่อน
ครับ
แล้วถ้าตัวผู้นำกินแล้วปลอดภัยตัวเล็กๆอื่นๆก็จะขึ้นตามมาเรามีเทคนิคการเรียกนะคะตะโขงด้วยตะโขงเป็นสัตว์แบบชอบเสียงเพลงเอาใหม่พี่มาโลโลใหม่ นี่ไงไงไง ต่อด้วยมา เขาจำเสียงพี่เขาได้ไหมคะ
จำได้
ถ้าเราเปลี่ยนคนพูดเขาจะมาไหมคะ
บางทีอาจจะไม่มา
พี่ปัญญาลองมาพี่ปัญญาหนูอยากเห็นพี่ปัญญาโลโลโลอ่ะพี่ปัญญา
โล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 
หาย พูดถึงลักษณะก่อนดีกว่าความแตกต่างระหว่างจระเข้กับตะโขง
คือดูง่ายๆก็คือตะโขงปากจะยาวเล็กเนี่ย แหลมยาว แต่ถ้าเป็นจระเข้นี่ก็จะเป็นปากกว้างปัจจุบันนี้ตะโขงในประเทศไทยนี้ก็ไม่พบเจอแล้วก็ต้องถือว่าสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้ว
อ๋อ อันนี้คือเราได้มาโดยการเพาะแบบ 100% ไม่มีมาตามธรรมชาติเลย
ในพ่อแม่พันธุ์นี้เราจะไม่ให้อาหารบ่อยจนเกินไป
ทำไมอะคะ
เพราะว่าถ้าเขาอ้วนมากนี่ก็จะไม่ผสมพันธุ์
แล้วถ้าเป็นบ่อทั่วๆไปอะคะถ้าตะโขงปกติ
ถ้าเป็นบ่อขุนธรรมดาอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะให้ วันเว้น3 วัน
วันเว้น3
สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ2หนในลักษณะถ้าสมมุติว่าจะเป็นบ่อเพาะพันธุ์เราจะสร้างบรรยากาศให้ร่มรื่นให้เงียบ เพื่อที่เขาจะได้อยู่แบบไม่มีความเครียด
เห็นไหมคะ น้องขึ้นมาอาบแดดนี่คือเขาอาบแดดอยู่ป่ะคะ
ปกติจระเข้หรือตะโขงก็จะชอบขึ้นมานอนพักบนบกนะฮะแต่ในกรณีที่เขาตกใจเขาก็จะลงน้ำเห็นไหมฮะว่าเขานอนบนบกนี่กึ่งๆอยู่บนบกครึ่งหนึ่งส่วนหางอยู่ในน้ำถ้าเขาตกใจปุ๊บเขาเอี้ยวตัว
เขาก็พอ
ลงน้ำเลยครับ
อย่างบ่อนี้นี่มีประมาณกี่ตัวคะ
บ่อนี้มีประมาณ15 ตัวเป็นรุ่นลูกรุ่นแรกๆนะซึ่งตอนนี้อายุก็ประมาณ10 กว่าปีแล้ว ในอนาคตก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์
โอเคตัวบ่อพ่อแม่นั่นอายุเท่าไหร่นะ
อายุ40 กว่าปี
40 กว่าปีแต่อันเนี้ย10 กว่าปีก็เดี๋ยวก็จะสลับรุ่นกันไปมี15 ตัวแต่มีลูกใจกล้าที่แบบชิวๆตัวเดียวเองอะ
ตัวเดียวนอกเห็นไหม พอเขาได้ยินเสียงดังหรือเขาตกใจเขาไม่แน่ใจเขาก็ หันลงน้ำทันที
สำหรับบ่อตะโขงขุนจะใช้พืชน้ำลงไปเพื่อเพิ่มความเย็น เพราะหากน้ำมีอุณหภูมิสูง ตะโขงอาจจะตายได้ ส่วนด้านการผสมพันธุ์ก็ถือว่าค่อนข้างยาก เพราะต้องห้ามรบกวน ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน ซึ่งจะเริ่มเข้าคู่กันช่วงเดือนมีนาเมษา แล้วกำเนิดเป็นตะโขงตัวน้อยๆออกมาช่วงหน้าฝน 1 คลอกจะมีไข่ประมาณ 20-40 ฟองเลยแหละครับ
และตรงหน้าโบลิ่งตอนนี้นะคะ คือลูกตะโขงอายุเท่าไหร่คะพี่ปัญญา
อันนี้อายุประมาณ 5-6 เดือน
อย่างที่พี่ปัญญาบอกว่าเขาจะเพาะพันธุ์แค่ประมาณปีละหนึ่งหน
ปีละครั้งครับ
ปีละครั้ง อันนี้ก็คือเป็นล็อตที่ผ่านมา
ใช่
ใช่ไหมคะล็อตล่าสุดประมาณกี่ตัวคะที่เราอนุบาลไว้
ใช่ครับ <coughs> ประมาณ30ตัว
การอนุบาลตะโขงเด็กเนี่ย เราต้องดูแลอะไรเขาบ้างอะคะ
ก็ให้กินอาหารชิ้นเล็กๆนะอาจจะเป็นปลา
ค่ะ ค่ะ
ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหรือไก่อาจจะเป็นไก่บดโดยทั่วไปก็ให้วันเว้นวัน
ค่ะ วันเว้นวัน
ครับทุกครั้งที่เราให้อาหารวันรุ่งขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเราจะอนุบาลอยู่ที่ประมาณ1ปีแล้วก็ปล่อยลงบ่อก็เป็นบ่อรุ่นของเขา
ค่ะ 1 ปี อ๋อเป็นบ่อรุ่นของเขา 1 ขวบนี่จะใหญ่กว่านี้เยอะไหมคะพี่ปัญญา
ครับ ยาวก็ได้ประมาณ80เซน
เขาดุไหมคะ
ไม่ดุ
อุ้ยจับเลยเหรอะคะ อุ้ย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 น้องยังนิ่มอยู่เลยค่ะว้ายมันจับแล้วน่ารักไหม น่ารักไหมดูหน้าน้องดิดูตาเธอฟันแหลมมากเลยเธอรู้หรือเปล่าฟันเธอน่ากลัวมากเลยอะ ฮะเธออย่ามองตาฉันอย่างนั้นสินี่
น้อยคนที่จะได้อุ้มตะโขง
อุ้ยจริงเหรอคะงั้นเราต้อง นี่ไงล่ะเราต้องทำปากจู่ด้วยไหมคะเป็นตะโขง
<laughs> ไม่ต้อง
เห็นไหม
อ่า อ่า โอ้โห
เอาละค่ะหลังจากที่เราได้จับน้องตะโขงเด็กมาแล้วนะคะความเก่งกล้าสามารถของเราก็เพิ่มระดับขึ้นนี่พี่ปัญญาบอกว่าตะโขงเด็กมันเบเบเกินไปวันนี้เลยพาหนูมาจับตะโขง
ครับ
โตขึ้นอีกนิดนึงอันนี้น้องอายุเท่าไหร่คะ
3 ปีเห็นไหมว่า
ค่ะ
เขาไม่ดุ
อือหือ
ถ้าปกติ เราลงไปในบ่อจระเข้ทั่วไป
ค่ะ
นะจระเข้ก็อาจจะแว้งเข้ามานะ
วิ่งเข้ามาหาเราวันนี้เราจะจับเขาเพื่อไปไหนคะ
จับเขาเพื่อ ที่จะเคลื่อนย้ายหรือในกรณีที่เราจะเอาไป ในงานประมงน้อมเกล้าเราก็จะจับวิธีนี้แล้วก็ทำการห่อ
ค่ะ
เราก็จะใช้สวิงนะใช้สวิงตัก
เขาจะวิ่งไหมคะ เนี่ยหนูเตรียมละหนูเตรียมละ
นะ
อ๋อ
สิ่งสำคัญที่เราจะต้องระวังก็คือระวังปากเขาหักเนื่องจากมันแหลมยาวถ้าปากเขาฟาดกับผนังบ่อมันก็จะทำให้หักได้
ค่ะ ก็ อ้าวโอ้โอ้น้องจะเจ็บไหมคะ น้อง
ไม่ฮะคือ
โอ
เดี๋ยว
้
พอลงไป
โอ้
ลงไปเสร็จ
โอ้ยน้องจะฟันหลุดไหมคะ
ไม่หลุดนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆรวบปากเขา <laughs> ไม่ต้องขึ้นไป
นะคะ
ค่อยๆดึงเอา ตาข่ายออกจากปากเขา
พี่ดึงเบาๆนะมันเกี่ยวฟันน้องโอเคอันนี้ก็คือเอาหนังยางรัดไว้แบบนี้
แล้วใช้หนังยางรัด ครับ
เขาจะหายใจออกไหมคะ
หายใจออกเพราะเราไม่ได้รัดจมูกเขา
เขาหายใจตรงจมูกเขาอยู่ตรงไหนคะ
รูจมูก
อ๋อจมูกอยู่ตรงนั้น
ครับ ในปากของเขาใช่ไหม
ค่ะ
จากรูจมูกมันก็จะเป็นท่ออยู่ใต้กระดูก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาหนังยางรัดกระดูกก็คือรัดปากเขา
โอเคเข้าใจละ
ท่อนี้ก็ยังหายอย่างเรียบร้อยแล้วเราเอากระสอบห่อปิดตาเขา
ยังหายใจได้ ทำไมต้องปิดตาคะ
ให้เขามองไม่เห็นเมื่อเขามองไม่เห็นแล้วเขาเครียดน้อยลงเรียบร้อยแล้วเห็นไหมแล้วคราวนี้
เขาจะได้ไม่แพนิค เรียบร้อย แล้วเราก็เขาหนักกี่กิโลคะ
แล้วก็ ตัวนี้สักเท่าไหร่15 โลจะเคลื่อนย้ายไปตรงไหนเราก็อุ้มได้สบายแล้ว
ฝากถือได้ไหมคะ
อ๋อครับอ๋ออยากอุ้ม
พี่อุ้มตะโขง
พูดอย่างนี้แล้วก็ได้
พี่วางก่อนก็ได้
มันหนักนะ อย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยอุ้มตะโขง เฮ้ยพิธีกรอุ้มตะโขงคนพี่หนักอ่ะ
<laughs>
การจับตะโขงเพื่อเคลื่อนย้ายนั้นต้องทำด้วยความรวดเร็วแต่นุ่มนวลไม่ลังเลในการลงมือเพราะอาจทำให้ตะโขงบาดเจ็บได้ ซึ่งวิธีนี้พี่ปัญญาก็ทำกันเป็นประจำเพื่อใช้ในการเปลี่ยนบ่อให้กับตะโขงที่เริ่มตัวโตขึ้นนั่นเองแหละครับ
เมื่อกี้นี้นะคะระหว่างที่เราย้ายบ่อน้องตะโขง3ตัวเมื่อกี้นี้โบลิ่งบังเอิญผ่านบ่อนี้ค่ะแล้วก็ แอบมองลงมาแล้วก็เห็นซึ่งรู้สึกมันเป็นบ่อที่แปลกมากเพราะว่าในบ่อนี้มีจระเข้หลายขนาดมากโบลิ่งเห็นส่วนมากพี่ปัญญาจะเลี้ยงแยกตามไซส์แต่อันนี้คือหลายขนาดและที่สำคัญบางตัวมันไม่มีหางด้วยอะพี่นี่มันกัดกันเหรอคะ
ครับ อ๋อไม่ใช่ฮะมันพิการแต่กำเนิดออกจากไข่ก็ไม่มีหางแล้วครับจระเข้ที่พิการแต่กำเนิดไม่มีหางนี่เราต้องเลี้ยงในบ่อที่น้ำตื้น
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าลงบ่อน้ำลึกเขาก็จะจมน้ำตาย
เนี่ย
ถ้าในธรรมชาตินี่เขาจะตายหมด
ในธรรมชาติตายแน่นอนแต่เพราะอยู่ในฟาร์มก็เลยยังรอดอยู่อย่างตัวเล็กนี่อายุ
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะอายุใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าจระเข้เขาจะมีการแบ่งชนชั้น
ค่ะ
หัวหน้า แล้วตัวที่เป็นลูกน้องตัวที่เป็นหางแถวตัวที่เป็นหางแถวก็จะกินอาหารน้อยแต่เขาไม่ทำร้ายกันนะฮะเพราะลำพังปกตินะตัวเล็กชอบคลานขึ้นไปนอนอยู่บนหลังตัวใหญ่ตะโขงบางตัวก็จะมีความพิการของปากเขา
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะปากเขาก็จะโค้งงอหรือว่าฟันสบกันไม่ดีฮะ
อ๋อ เหมือนฟันเหยินฟันยื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เคี้ยวไม่ถนัด
ครับครับ นะ ครับเพราะฉะนั้น ในบ่อนี้เราก็จะดูเปรียบเทียบว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงจระเข้น้ำเค็มน้ำจืดตะโขงรวมกันแล้ว
เขาจะ
ตัวไหนจะคมตัวไหน
โอ้นี่เดินชมฟาร์มตะโขงจนทั่วเลยค่ะพี่ปัญญานำแล้วก็ระหว่างที่เราเดินเดินกันอยู่โบลิ่งแอบได้ยินพี่ๆทีมงานเรียกพี่ปัญญาว่าคุณหมอปัญญาด้วย
ครับ
คือจริงๆเป็นคุณหมอก่อนจะมาทำ
เป็นหมอผ่าตัดเด็ก
แล้วทำไมหมอผ่าตัดเด็กถึงมาทำฟาร์มตะโขงได้คะหมอคะ
<laughs> ก็คือจริงๆแล้ว <coughs> เริ่มต้นจากธุรกิจครอบครัวคุณพ่อผมเป็น
ค่ะ
คนแรกของโลกที่ทำฟาร์มจระเข้เพาะพันธุ์จระเข้ขึ้นมาก็คือคุณอุทัยยังประภากรผู้ก่อตั้ง ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ ผมก็เรียนหมอมาจบแล้วก็ทำอาชีพหมออยู่6ปี
ค่ะ
แล้วก็ออกไป เลิกอาชีพหมอก็ไปช่วยคุณพ่อทำงานอยู่ที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ10ปี
ค่ะ
จากนั้นก็ ออกมาทำฟาร์มจระเข้ของตัวเอง
แล้วจากฟาร์มจระเข้ไปไงมาไงถึงกลายมาเป็นฟาร์มตะโขงด้วยค่ะ
เนื่องจากในประเทศไทยปัจจุบันนี้จะไม่มีตะโขงพบ ในธรรมชาติแล้วนะจุดประสงค์ของเราในการเพาะตะโขงที่นี่เพื่อการอนุรักษ์และก็พร้อมที่จะมอบให้ กรมประมงหรือกรมอุทยานก็ได้เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แสดงว่าจริงๆคือเริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากฟาร์มจระเข้ก่อนแหละใช่ไหมคะประมาณกี่ปีนะคะจระเข้จนถึงวันนี้
25-26 ปี
25-26 ปีแล้วฟาร์มตะโขงทำมาประมาณ
ก็พร้อมๆกันคือจริงๆตะโขงที่เอามาเลี้ยงอยู่ที่นี่นะก็เกิดจากตะโขงที่คุณพ่อเคยเพาะได้อยู่ที่สมุทรปราการผมก็รุ่นลูกมาเลี้ยงอยู่ที่นี่ทั่วโลก ก็คิดว่าตะโขงนี่อายุประมาณ5ปี6ปีก็เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แต่จากที่ผมเลี้ยงนี่ไม่จริงฮะเรารอถึง15ปี
อายุไข่เขาประมาณ
อายุไข่ของเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ60
60 ปีอุ้ยเท่ามนุษย์เลยอ่ะ60 ถึง 80 ปีแล้วก็15ปีเพิ่งถึงวัยเจริญพันธุ์ถ้าเลี้ยงมา25ปีแสดงว่าเราเพิ่งได้ลูกรุ่นที่1เมื่อประมาณสัก10ปีที่แล้วเอง
ครับ
โอ้ยาวนานมากอ่ะสุดยอดอ่ะโอเคก็เรียกง่ายๆว่าทุกวันนี้เลี้ยงไว้เพื่อการ อนุรักษ์เท่านั้นกิจกรรมของที่ฟาร์มเกี่ยวกับตะโขงนอกจากเป้าหมายเพื่อการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติมีพาน้องไปโชว์ตัวที่ไหนบ้างไหมคะเมื่อกี้เห็นพูดถึงอยู่นิดนึง
อ๋อครับเราก็มีพาไปโชว์ตัวที่งานประมงน้อมเกล้าซึ่งจะจัดทุกปีรายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์
นะคะใครที่อยากเห็นตัวเป็นๆตัวจริงๆก็ติดตามที่งานนี้ได้
ใช่
ไปเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะไม่มีการขายโดยเด็ดขาดอันนี้กฎหมายบังคับด้วย
ตะโขงนี่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแต่ไม่ได้อนุญาตเพาะพันธุ์เพื่อการค้า แต่ระหว่างสวนสัตว์กับสวนสัตว์อาจจะมีการแลกเปลี่ยนสัตว์กันได้สวนสัตว์ไหนที่สนใจอยากจะได้ตะโขงไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ช่วยๆกัน ก็สามารถที่จะติดต่อได้ก็ ปัญญาฟาร์มกำแพงแสน
search เลยปัญญาฟาร์มกำแพงแสนนี่ตามชื่อบนเสื้อตอนนี้นะคะก็ยินดีให้ข้อมูลนะคะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ปัญญามากๆนะคะพาเดินชมจนทั่วเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นตะโขงแล้วก็จับแบบใกล้ชิดขนาดนี้ขอบคุณนะคะ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีเคสดีๆเคสเด็ดๆสามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับอยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
ที่เขาเรียกนะคะมันขึ้นมาตั้ง3อุ้ยดูดิตั้งหลายตัวเดี๋ยวเราลองบ้าง ว่ามันจะมาหาเราไหม มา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 เร็ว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 มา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  หายมันมีชื่อไหมคะ ไม่มีชื่อเหรอคะโจอี้ โจอี้ โจอี้ come on โจอี้โจอี้กินข้าวเปล่าโจอี้โอ้ยพี่หนักอ่ะ เดี๋ยวให้น้องลงให้น้องลงเบาๆ น้องจะได้ไม่เจ็บนะ โอเค เก่งมากนี่เห็นไหมคะ เก่งละหนูแค่นี้แหละ
อ๋อเดี๋ยวอุ้มพ่อแม่พันธุ์นะ
ไม่เป็นไรค่ะ